Good morning, everyone. I am Apinya Wongsat, and this is my partner from Home Economic Department. May I talk about our research product, Garland Development from Silk. This product is made of silk and gardenia. This research is aimed to invent garland from silk to find the garland efficiency from silk and to make income and carry. Silk is local product of Amphoe Pak Thongchai, Nakhon Ratchasima. The Hawaii Group produce clothes, purse, dolls, and cushions from silk. We interested in the lack of silk and we use them. So we make garland from silk. The housewife never produced this product before. When we finish producing this product, we will teach the housewife group in community to make garland from silk for sale. This product will make income for community. The research method were: first, link silk legs to cover by garland for sale 150 pieces. Second, sewing as circle and 33. Third, using silk legs to cut as petals. This product can be used as souvenir for good occasion. We experiment our product with 100 people at Suranaree Monument. The evaluation of the product got very good feedback for the samples. We sell this product at the shop and NVC shop. It's available for affordable price. Thank you for attention.
สวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนจากวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมา ได้เข้าร่วมการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ ปีการศึกษา 2564 สุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมา สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ผลงานสิ่งประดิษฐ์ประเภทที่ 5 สิ่งประดิษฐ์เพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชน ที่มาของสิ่งประดิษฐ์นะครับ ผ้าไหมเป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งกลุ่มแม่บ้านได้นำผ้าไหมที่ผลิตแล้วมาทำเป็นสินค้าชนิดต่างๆ เช่น การตัดเสื้อผ้า การทำกระเป๋า และผ้าคลุมไหล่ ดังนั้นพวกเราได้เกิดแนวคิด เพื่อไม่ให้เศษผ้าไหมที่ใช้แล้วไม่เสียคุณค่า ดังนั้นเราได้นำผ้าไหมมาประดิษฐ์เป็นพวงมาลัย เพื่อให้เป็นประโยชน์และหารายได้แก่ชุมชน และเราได้นำผ้าไหม มาทำเป็นพวงมาลัยสำเร็จแล้วนะครับ และได้รับการยอมรับ ว่าใช้งานได้จริงจากร้านผ้าไหม มัชดา เป็นร้านที่ได้รับมาตรฐานตานกยุงทอง และเราได้ออกสอน และให้ความรู้แก่ชาวบ้านชุมชนบ้านหนองหญ้าขาว ตำบลธงชัยเหนือ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา และเราได้ให้กลุ่มแม่บ้านอสม และผู้นำชุมชนนะครับ เนื่องด้วยในสถานการณ์โควิด -19 เราไม่สามารถรวมคนเยอะได้นะครับ เราได้ให้ผู้นำมาเรียนรู้กับเราครับ เพื่อไปเผยแพร่ให้แก่ชาวบ้าน ชุมชนหนองหญ้าขาวและ ชุมชนที่อยู่ใกล้ต่อไปครับ
ครับส่วนวิธีการทำมาลัยจาก ผ้าไหมนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็นำผงเจลาตินไปผสมกับน้ำเปล่า คนให้เข้ากันแล้วนำไปตั้งไฟให้เกิดความร้อน หลังจากนั้นเราก็นำผ้าไหม ลงไปย้อม ให้ทั่วทั้งผืนเลยนะครับ แล้วก็นำไปตาก นี่คือลักษณะ ผ้าไหมที่เราย้อมเจลาตินแล้วครับ ก็จะมีความแข็งนิด ขั้นตอนต่อมา เราก็นำผ้าไหมที่ย้อมแล้วมาตัดให้เป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัส1 คูณ 1 นิ้วนำมาห่อกับพุทธวง พลาสติก ให้มีลักษณะแบบนี้นะครับ ตามลายที่เราได้กำหนดไว้ ลายนี้ก็คือลายมงกุฎนะครับ นี่คือ พวงที่ ขึ้นลาย แล้วนะครับ ส่วนดอกข่า เรานำพิมพ์ตอกให้ คล้ายกับกลีบกล้วยไม้กลีบใหญ่นะครับ แล้วก็นำมาอัด กับพิมพ์ ให้เกิดลวดลาย แล้วนำมามัด ใส่ดอกรักดอกใหญ่2 ดอก คั่นด้วยเม็ดเขียว แล้วก็ใส่ดอกกลาง2 ดอก คั่นด้วยเม็ดเขียว แล้วก็ดอกเล็ก1 ดอก จบด้วยเม็ดเขียวครับ ขั้นต่อไป นำไปประกอบเป็น พวงอุบะผู้เป็นชั้นครับ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไป เราจะนำรัดข้อไปผูกกับตัวมาลัยครับ ครับ ต่อจากนั้นเราจะนำตัวอุบะผู้เป็นชั้น มามัดต่อติดกับตัวพวงมาลัยครับ เราต้องเอารัดข้อ มาสวมบนอุบะผู้เป็นชั้นก่อนนะครับ พอสวมแบบนี้แล้วเราก็นำด้ายมามัดต่อกันครับ ขั้นตอนนี้เราจะต้องมัดให้แน่นเลยนะครับ ไม่อย่างนั้น ตัวอุบะกับตัวพวงมาลัย จะห่างกันแล้วทำให้ไม่สวยครับ ครับและนี่คือ เสร็จแล้วนะครับการมัดมาลัยการประกอบอะไรที่เราทำนี้ก็ได้นำไปขายในร้านของเรานะครับคือ ร้านแฮนดี้คราฟต์นะครับได้5ดาวมาจาก สำนักงานกรมอาชีวะนะครับ ร้านของเราได้ดำเนินการมา จนถึงวันนี้เป็นเวลา5ปีแล้วครับ
ส่วนบรรจุภัณฑ์นะครับ เราได้ออกแบบ ตามตัวมาลัยนะครับเพื่อให้ความสวยงามนะครับตัวนี้จะเป็นถักจาก ไม้ไผ่นะครับ เราจะมีตาโลโก้นะครับผม แล้วก็มีคู่มือด้านหลังนะครับที่มาของผลิตภัณฑ์นะครับมาจากผ้าไหมนะครับวันเดือนที่ผลิตนะครับ นี่นะครับ เราสามารถติดต่อผ่านทางออนไลน์ได้นะครับตามเว็บที่เราติดด้านหลังนะครับ นี่นะครับคู่มือนะครับ
งบประมาณการจัดทำนะครับผ้าไหมพวงหนึ่งก็จะมีราคาดอกพุธ42 บาท ผ้าไหม350 บาท ดอกรัก 3 บาท ขั้วชบา40 บาท ไอ้ค่าแรงนี่ครับ600 บาทคือเราทำ2วัน ครับ ส่วนบรรจุภัณฑ์จะในราคา120 บาท ต้นทุนทั้งหมด 1,155 บาทคูณ 30% เราจะได้ราคาที่ 1,500 บาทครับ
พวกเราเป็นตัวแทนจากวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมาขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับสวัสดีครับ